สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวสุดระทึกที่หลายประเทศต้องหันมาจับตาอย่างใกล้ชิด กับคำถามที่ทั่วโลกอยากรู้ว่าอาวุธ Tomahawk มันอันตรายแค่ไหน แล้วทำไมรัสเซียถึงกลัวมัน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวการทหารธรรมดา แต่คือการเปิดเผยพลังของขีปนาวุธที่เปลี่ยนสมดุลของโลกได้ในพริบตาเดียว อาวุธที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Tomahawk cruise missile หรือ Tomahawk ขีปนาวุธร่อนที่ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่แม่นยำและอันตรายที่สุดในโลก ความสามารถของมันไม่ใช่แค่ยิงไกล แต่คือการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร โดยไม่ต้องให้เครื่องบินเสี่ยงเข้าใกล้พื้นที่อันตราย ลองจินตนาการดูครับขีปนาวุธที่สามารถบินในระดับต่ำเพียงไม่กี่สิบเมตรเหนือพื้นดิน เดินทางได้ไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วกว่า แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบังคับทิศทางได้แบบอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ จี พี เอส และ Terrain Matching Radar หรือที่เรียกว่า TERCON ซึ่งทำให้มันสามารถหลบหลีกภูเขา ป่าไม้หรือสิ่งกีดขวางต่างๆได้อย่างแม่นยำราวกับมีสมองเป็นของตัวเอง Tomahawk ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบและเรือดำน้ำ ทำให้มันสามารถเปิดฉากโจมตีได้จากทะเลลึก โดยไม่ให้ศัตรูรู้ตัวแม้แต่น้อย จุดเด่นอีกอย่างคือมันสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างการบิน หมายความว่าหากสหรัฐต้องการเปลี่ยนจุดโจมตีกลางทาง พวกเขาสามารถสั่งการใหม่จากศูนย์บัญชาการได้ทันที ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้ Tomahawk เป็นอาวุธในฝันของทุกกองทัพแต่เป็นฝันร้ายของฝ่ายตรงข้าม แล้วทำไมรัสเซียถึงกลัว Tomahawk ล่ะ คำตอบง่ายมากครับ เพราะมันคืออาวุธที่สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องประกาศสงคราม การที่ขีปนาวุธลูกหนึ่งสามารถบินจากทะเลเหนือหรือเมดิเตอร์เรเนียน แล้วไปโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในรัสเซียโดยที่เรดาร์แทบตรวจจับไม่ได้ นั่นคือฝันร้ายของระบบป้องกันภัยทางอากาศของมอสโก ในช่วงสงครามอ่าวและสงครามซีเรีย เราได้เห็นแล้วว่า Tomahawk สามารถทำลายฐานทัพเครื่องบินและระบบเรดาร์ของศัตรูได้ภายในไม่กี่นาทีโดยแทบไม่มีการสูญเสียกำลังพล ซึ่งนั่นทำให้โลกเห็นว่าสงครามยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทหารจำนวนมากแต่อาศัยเทคโนโลยีที่ทรงพลังและแม่นยำสูงแทน อีกสิ่งที่ทำให้รัสเซียกังวลคือระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาอย่าง เอส สี่ร้อย หรือ เอส ห้าร้อย แม้จะมีประสิทธิภาพสูงแต่ก็ยังยากที่จะตรวจจับขีปนาวุธที่บินต่ำและมีเส้นทางซับซ้อนแบบ Tomahawk ได้โดยเฉพาะเมื่อขีปนาวุธถูกยิงออกมาพร้อมกันหลายสิบลูกในเวลาเดียว ระบบเรดาร์ของฝ่ายรับจะสับสนทันที และนั่นคือจุดที่การโจมตีของสหรัฐมักได้ผล ไม่เพียงแต่รัสเซียเท่านั้นครับ จีนเกาหลีเหนือและอิหร่านต่างก็ให้ความสนใจกับขีปนาวุธชนิดนี้เป็นพิเศษ เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำลายศูนย์บัญชาการหรือโรงงานผลิตอาวุธได้ในพริบตา ประเทศที่มีขีปนาวุธแบบนี้จึงถูกมองว่ามีอำนาจคุมเกมสงครามได้มากกว่าประเทศอื่น แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือประเทศไทยเองก็เคยมีการศึกษาระบบการทำงานของอาวุธแบบ Tomahawk เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศในอนาคต เพราะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความมั่นคงทางทะเลเป็นเรื่องสำคัญ และอาวุธแบบนี้สามารถเปลี่ยนสมดุลทางยุทธศาสตร์ได้อย่างชัดเจน ถ้าเรามองในมุมของวิศวกรรมขีปนาวุธ Tomahawk ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยีอากาศยานและระบบนำทาง มีระบบควบคุมที่ซับซ้อนใช้เทคโนโลยี Inertial Navigation ร่วมกับ จี พี เอส และ ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ทำให้สามารถบินได้ต่ำเพียง สามสิบ เมตรจากพื้นผิวโลกโดยไม่ชนสิ่งกีดขวาง ระบบนี้ยังสามารถตรวจสอบภูมิประเทศเทียบกับแผนที่ สาม มิติ เพื่อปรับระดับการบินแบบเรียลไทม์ เวอร์ชั่นล่าสุดของ Tomahawk ยังถูกปรับให้สามารถติดหัวรบหลายรูปแบบ ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive หัวรบเจาะเกราะ และแม้แต่หัวรบที่ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ เช่นเรือรบนอกจากนี้ยังสามารถส่งข้อมูลกลับศูนย์ควบคุมเพื่อยืนยันผลการโจมตีได้อีกด้วย พูดง่ายๆ คือมันไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือ อาวุธที่คิดได้เอง ในระดับหนึ่งและนั่นคือสิ่งที่ทำให้รัสเซียต้องระวัง เพราะแม้แต่ระบบป้องกันชั้นยอดอย่างแพนซี เอส หนึ่ง หรือบุ๊ก เอ็ม สาม ก็ยังมีโอกาสพลาดได้เมื่อเจอกับขีปนาวุธที่บินต่ำและมีการปรับเส้นทางตลอดเวลาแบบนี้ แม้ปัจจุบันรัสเซียจะพัฒนาอาวุธตอบโต้เช่น Kalibr cruise missile หรือ Zircon hypersonic missile แต่ในแง่ของความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งาน Tomahawk ยังคงมีความเหนือกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะเมื่อรวมเข้ากับระบบดาวเทียมและข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ของสหรัฐ หลายประเทศในนาโต้เช่นอังกฤษแคนาดาและออสเตรเลียก็ใช้ Tomahawk เช่นกันซึ่งนั่นหมายความว่าหากเกิดความขัดแย้งขนาดใหญ่ขึ้นในอนาคต รัสเซียอาจต้องรับมือกับการโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกัน และทั้งหมดนี้จะถูกควบคุมผ่านระบบดิจิทัลจากระยะไกลโดยไม่ต้องส่งกำลังพลเข้าแนวหน้าเลยด้วยซ้ำ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คำว่า Tomahawk กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำ ความเร็วและอำนาจแห่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ และสำหรับรัสเซียมันคือหนึ่งในภัยคุกคามที่ต้องจับตามองมากที่สุด สุดท้ายนี้สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากเรื่องนี้คือ สงครามในยุคปัจจุบันไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหารหรือขนาดของกองทัพอีกต่อไป แต่อยู่ที่เทคโนโลยีและข้อมูล ใครที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด คนนั้นย่อมเป็นผู้ควบคุมสมรภูมิ เพราะในโลกยุคใหม่ความได้เปรียบไม่ใช่เรื่องของกำลัง แต่คือความฉลาดในการใช้อาวุธ และ Tomahawk คือหลักฐานชัดเจนว่าอาวุธที่มีสมองอาจเปลี่ยนอนาคตของสงครามไปตลอดกาล